ห์หน้าไปเลยเนาะ
ก็สัปดาห์หน้ายังคิดว่าน่าจะโทนบวกต่อนะพี่
ค่ะ
ก็ สัปดาห์หน้า มันก็จะมีการประกาศงบประมาณสัก300บริษัท ผมว่าก็คงคึกคักระเบิดเถิดเทิงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนุนตลาดได้
ค่ะ อืม
แรงกดดันจากนักลงทุนต่างประเทศไม่น่าจะเยอะเพราะว่า
ค่ะ
ดอลลาร์นิ่งบาทนิ่ง นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์วันจันทร์เราก็มีการประกาศ
อืม
GDP ด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็ ไตรมาส 4เราก็คาดว่าอาจจะออกมาเพียงแค่ประมาณสัก 2.7 ถึง 2.8% ทั้งปีก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณสัก
ค่ะ
3.2 ถึง 3.3 นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าออกมาเป็นไปอย่างที่คาดหมายเนี่ยก็ตลาดน่าจะตอบรับเชิงบวก นะครับดังนั้นโดยภาพรวมแล้วดูดี
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้มีอะไร นะครับก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นต่อได้ซึ่งเราก็มีเปิดลองไปเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
988
อืม
ก็ถือต่อนะครับสู้ๆไป นะครับ
อืม สู้ยังไงเนี่ย
ก็ถือลองต่อไปไงครับพี่
โอเคโอเค
ส่วนหุ้นก็
แล้วกะฟันตรงไหนคะคุณปิงกับฟัน
ส่วน ก็เราตั้งเป้า997ขายปิดนะครับพี่
โอเคขายตรงนั้นนะเออ
ครับครับครับ
ค่ะได้ส่วนหุ้นค่ะ
ส่วนหุ้นก็ผมตอนนี้ทำตัวน่าเบื่ออยู่นะครับพี่ก็คือเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนแต่ว่า
อืม
ก็ คิดว่าคงต้องถือลุ้นต่อไปแม้ว่าพฤติกรรมราคามันจะดู
จ้า
ไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ถือต่อสำหรับตัวเมกานะครับสวัสดิ์ CHG นะครับ
จ้า
ก็ถือต่อครับ
อืมได้ได้ของปิงก็ถือต่อไปเนาะอืม
ครับครับ
เมกา CHG สวัสด์เป็นต้นเนาะโอเคก็ต้องมีถือบ้างเลยเนาะจะมานั่งเทรดเช้าเทรดเย็นเทรดไปเทรดมาไกลอยู่
ครับ ครับครับ ครับ
ของปิงปีรอบนี้ของปิงนะฮะก็ถือไปก่อนนะฮะนักลงทุนอ่ะ
ครับ ครับ
หมดแล้วนะเดี๋ยวพี่ต้องไปเคลียร์ใจกับมิสเตอร์บีแลนด์นิดหนึ่งรอต่อจากปิงนี่แหละ
เอ้าทำไมครับพี่มีอะไรต้องไปเคลียร์กันนะครับพี่
โอ้โหเมื่อวันก่อนเอาซะน่วมมือเลย
อ้าววันนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วนี่พี่
วันนี้แหละบอกพี่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณธวัชชัยอ่ะเพราะอะไร อืมแต่ว่าก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะเกือบ2
อ๋อ
บาทนะคะบีแลนด์นั่นเองนะ
ครับครับก็สวิงไปมาครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ไปต่อเคลียร์ใจกับเขาแป๊บหนึ่งนะในช่วงหน้าเพราะน้ำท่วมที่สตูเลยเข้าเลทนิดหนึ่ง
ครับครับ อ๋อครับพี่
แต่สัปดาห์หน้าสบายใจนะคุณปิงนะ
ก็ผมยังเชื่อว่าไม่น่ามีอะไรนะพี่สัปดาห์หน้าเป็นช่วงเวลาผ่อนคลาย
จ้า อืม
ของการเก็งงบ
จ้า จ้า
ครับพี่
เออเก่งงบถือหุ้นที่งบดีๆก็ถือต่อไปเนาะ
ครับครับ
อืมอืมได้ค่ะปิงขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อัปเดตข้อมูลของคุณ